สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goaround.com GOLDAROUND วันนี้พฤหัส 21 ธันวาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวัน เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทออสซิริสจำกัดนะครับ ไปดูมุมมองการลงทุนในช่วงโค้งสุดท้ายของปีกันนะครับ ว่าออสซิริสจะแนะนำยังไง เพราะว่าในช่วง 1-2 วันนี้ก็ยังมีข่าวเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะสำคัญทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลข GDP ไตรมาส 3นะครับประมาณการครั้งสุดท้ายแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีตัวเลขดัชนี PCE นะครับซึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญพอสมควรเหมือนกันนะครับอาจทำให้ราคาทองคำแกว่งตัวไปได้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขทั้งสองจะออกมาอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์กันเลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทองคำช่วงโค้งสุดท้ายของปีดูเหมือนจะนิ่งๆนะครับจะมีอะไรหวือหวาบ้างไหมครับเนี่ย
ก็ยังคงเป็นปัจจัยนะครับที่จะต้องติดตามก็นั่นก็คือในส่วนของตัวเลข Core PCE Price Index วันนี้นะครับผมก็
อือฮึ
จะเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าเงินเฟ้อนะครับมันจะมีภาพรวมลดลงบ้างไหมหรือมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อคีย์นี้จะเป็น Key Factor หลักนะครับก่อนจะ
อืม
ส่งท้ายปีนะครับเพราะว่าท้ายปีแล้วนะครับ
อืม
ในส่วนของตลาดทองคำก็อาจจะซื้อขายไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีวันหยุดของฝั่งอเมริกาด้วยครับผมนะก็
อืมคาดการณ์ยังไงอะครับ PCE
คาดการณ์ตอนนี้ยังคงเป็นคาดการณ์เท่าเดิมกับครั้งที่แล้วครับก็
แล้วแล้วมันจะส่งผลยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ถ้าในส่วนของตัวเลขCore PCE ครับถ้าในส่วนของตัวเลขเนี่ยบ่งบอกว่าเงินเฟ้อมันยังสูงอยู่
อืม
นะครับตรงนี้เองครับก็อาจจะทำให้ภาพรวมนะครับเฟดอาจจะยังคงต้องตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงนะครับระดับ 5.50 ตรงเนี้ย
อืม
ยาวนานต่อไปนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะไป
อือฮึ
เพิ่มการคาดการณ์ว่าเฟดนะครับอาจจะ ไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยลบต่อทองในระยะสั้นนะครับผมแต่ถ้าภาพรวมแล้วเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับตรงนี้เองครับก็อาจจะทำให้เฟดนะครับอาจจะไม่ต้องรอนานที่จะ
อืม ลดลง อืมอืม
ลดอัตราดอกเบี้ยอาจจะขยับล่นเข้ามาเร็วขึ้นตรงนี้ก็อาจจะได้รับอานิสงส์บวกต่อราคาทองคำนะครับผมแต่อย่างไรแล้วนะครับในส่วนของปลายปีเราก็ยังคงมองว่านะครับการความต้องการทองคำในช่วงปลายปีเนี่ยยังคงมีสูงอยู่นะครับผมนะฮะถ้าดูในส่วนของสถิติแล้วนะครับในส่วนของเดือนธันวาก็ส่วนใหญ่ปิดบวกนะครับมากกว่าเดือนพฤศจิกายนเกือบ
อืม อืม
80% แล้วก็เทรนด์ส่วนใหญ่นะครับมีโอกาสขึ้นธันวาแล้วก็มีโอกาสขึ้นตั้งแต่ต้นปีด้วยนะครับผมถือเป็นจุด
อือฮึ
นะครับที่เข้าซื้อทองนะครับเพื่อสะสมหรือเก็งกำไรต่อปีหน้า
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งจะเป็นปีที่เฟดนะครับมีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่วัฏจักรลดดอกเบี้ยของเฟดปีนั้นนะครับทองส่วนใหญ่จะมีแรงหนุนปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนครับผม
อืม ระยะสั้นให้กรอบเท่าไรดีอะครับ
กรอบระยะสั้นตอนนี้นะครับถ้าดูจากในส่วนของ Gold Spot นะครับเปิดตลาดเช้านี้อยู่ที่ประมาณ
อืม
2,032 ครับตอนนี้ spot ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 2,036 กรอบระยะสั้นมองว่านะครับ Gold Spot อาจวิ่งไป test ประมาณ 2,040 เหรียญถึง
อืม
2,050 เหรียญในเบื้องต้นนะครับผมนะฮะ
อือฮึ
ก็จะมีแนวต้านหลักๆอยู่ตรง 2,050 เหรียญอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าดูในฝั่งของเงินบาทแล้วนะครับแนวต้านดังกล่าวนะครับ 2,040 2,050 เนี่ยราคาไทยน่าจะอยู่ราวประมาณ 33,700 ถึง 33,800 บาทนะครับแล้วก็มาเลือกกันอีกทีครับว่าจะเบรก 2,050 เหรียญเพื่อขึ้นต่อได้หรือไม่
อืม
ถ้าขึ้นต่อก็ไป 2,065 2,080 นะครับผมก็
อือฮึ
อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นในส่วนของ 34,000 อีกระลอกหนึ่งแต่ว่าต้องผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับในส่วนของแนวต้านนี้แต่เรามองว่าแม้ว่ามันจะไม่ผ่านในระยะนี้นะครับแต่มองระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะไป
อืม
test ต่อได้นะครับ
อือฮึ
ครับผมอันนี้ในส่วนของกรอบการขาย
ตัวเลข ด้านล่างครับตัวเลขด้านล่าง
นะครับ ล่างนะครับในส่วนของกรอบแนวรับเนี่ยเรามองว่านะครับรับคงจะหลุดลงมาไม่เยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้กราฟแท่งเทียนนะครับหรือทางเทคนิคเองเนี่ยกราฟแท่งเทียนนะครับยังคงเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย50 วัน 100 วัน 200 วันนะครับสะท้อนขาขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็
อืม
ยังคงวิ่งอยู่ในรูปแบบ sideway up นะครับฉะนั้นนะครับเส้นนะครับในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยจะเป็นเส้นแนวรับแนวรับจะอยู่ราวประมาณ
อือฮึ
2,030 เหรียญ 2,020 เหรียญนะครับซึ่งเมื่อวานก็หล่นลงมา test บ้างแล้วนะครับในส่วนของราคาไทยนะครับถ้าตีเป็น
ครับ
ราคาไทยก็อยู่ราวประมาณ 33,600 33,500 บาทนะครับสำหรับราคาไทยนะครับผม
อืม
นะครับ
กลยุทธ์ก็คือยังรอย่อซื้อใช่ไหมครับ
แล้วก็ กลยุทธ์ยังเป็นย่อซื้อเพราะว่ายังเป็น sideway up ชัดเจนครับผม
อือฮึ
นะฮะในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะต้องติดตามคืนนี้นะครับก็อาจจะไปรู้ในส่วนของยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับรายสัปดาห์ของฝั่งอเมริกานะครับผมตรงนี้เองครับก็คาดการณ์ว่านะครับวันนี้เนี่ยตัวเลขน่าจะมีผู้ขอสวัสดิการเข้ามาเยอะนะครับผมบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าอาจจะส่ง
อือฮึ อือฮึ
ภาพรวมเศรษฐกิจอาจจะแย่ลงตรงนี้
ตัวเลข อืมๆ
อาจจะทำให้ภาพรวมดอลลาร์อ่อนแล้วก็ทองอาจจะได้รับอานิสงส์บวกนะครับหากเป็นไปตามคาดการณ์วันนี้นะในระยะสั้น
อือฮึอือฮึ
นะครับหากไม่เป็นไปตามคาดการณ์ทองอาจจะย่อลงมานิดนึงนะครับผมแต่ย่ออย่างไรแล้วเราก็มองว่าย่อไม่เยอะนะครับเพราะว่าทองยังคงได้รับ
อือฮึ อือฮึ
fundamental หลักก็คือเฟดนะครับมี direction ที่จะลดอัตราดอกเบี้ยปีหน้าครับผม
อือฮึ อือฮึโอเคขอบพระคุณมากครับคุณวีรพงศ์ครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่างที่คุณพีระพงศ์บอกนะครับ พรุ่งนี้ PCE ถือว่ามีความสำคัญพอสมควรแล้วนะครับ หากว่ายังอยู่ในระดับสูงเฟดก็อาจจะต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปก็อาจจะกดราคาทองลงมาได้ แต่ว่าถ้าตัวเลข PCE ปรับลดลงมาก็อาจจะเป็นแรงหนุนให้ทองคำขึ้นไปแนวต้านสำคัญนะครับ 2,050 ดอลลาร์วัดกันเลยครับว่าจะไปต่อหรือว่าจะย่อตัวลงมานะครับ เพราะว่า มันก็เป็นช่วงวันสุดท้ายแล้วเหมือนกัน ก็ต้องวางแผนการลงทุนกันดีๆครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสสิริสจำกัดที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่ GoAround หยิบยกมานำเสนอ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ